ฝันว่าได้ยินเสียงปืน ฝันว่าได้ยินเสียงปืนแปลว่าอะไร? ฝันว่าได้ยินเสียงปืน ปัง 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 แปลได้ว่าท่านเป็นคนที่มีอำนาจบารมีในตัว ท่านเป็นคนที่มีอำนาจบารมีในตัว ท่านชอบวางมาดให้ดูโก้หรู ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายในงานที่ตัวเองทำอยู่ ท่านจะหาทางออกให้กับปัญหาที่เจออยู่ในตอนนี้ไม่ได้ ท่านจะหาทางออกให้กับปัญหาชีวิตที่พบเจอในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น ท่านจะเอาชนะศัตรู ท่านจะประสบชัยชนะ ศัตรูที่คิดร้ายเนี่ย จะพ่ายแพ้หนีจากไป คนที่เป็นศัตรูกับท่านน่ะจะยอมแพ้แล้วหนีไป ที่สำคัญท่านกำลังจะได้เงินก้อนโตให้เตรียมรับทรัพย์ ให้เตรียมรับทรัพย์ คนที่ติดหนี้อยู่จะเอาเงินมาคืน การค้าการขายได้เงินดี มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต ให้เตรียมรับทรัพย์ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามา อาจจะมีคนมาขอแต่งงาน ท่านมีพลังในการกำจัดผู้ไม่หวังดี ท่านมีพลังในการกำจัดผู้ไม่หวังดี ณ ตอนนี้เวลานี้มีผู้หญิงอายุมากกว่าอิจฉาตาร้อน มีผู้หญิงอายุมากกว่าอิจฉาตาร้อนในตัวท่าน เลขนำโชค 3553 3553